จังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการรับการตรวจประเมิณมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกครับ โดยเน้นให้ประชาชนมีความสะดวก รวดเร็ว และก็เข้าถึงได้ง่ายในการรับการบริการครับ นายสมเกียรติ ธงศรี ประธานอนุกรรมการตรวจประเมิณมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ 10 นางทัศนี ผลชานิโก ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี นางอรพิน ทรงประสิทธิ์ ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้แทนจากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และศูนย์บริการประชาชน ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เพื่อตรวจประเมิณมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ที่ว่าการอำเภอหนองฮี และสำนักงานที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ด สาขาโพนทอง เพื่อตรวจสถานที่และการให้บริการประชาชน ให้เป็นไปตามคุณสมบัติและเป้าประสงค์ของศูนย์ราชการสะดวก โดยคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวกครับ ได้เปิดโอกาสให้หน่วยงานของรัฐสมัครนะครับ ขอรับการรับรองมาตรฐานเป็นศูนย์ราชการสะดวก ซึ่งมีหน่วยงานของรัฐสมัครเข้าร่วมทั้งสิ้น 2,811 ศูนย์ ในการนี้ครับ คณะกรรมการจึงได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการจำนวน 10 คณะ ลงพื้นที่ตรวจประเมิณมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ว่ามีการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางนะครับ มาติดต่อหน่วยงานของรัฐหรือบ่ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนในการให้บริการที่ทันสมัย สะดวก รวดเร็ว และก็เข้าถึงได้ง่าย เบ็ดเสร็จได้ ณ จุดเดียวอย่างครบวงจร ในครั้งนี้ครับ เป็นการลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามคุณภาพในการให้บริการ รวมถึงการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน จากนั้นครับ อนุกรรมการทั้ง 10 คณะจะนำผลแต่ละที่มารวบรวมจัดลำดับ ซึ่งจะมีการมอบโล่สัญลักษณ์ 3 ระดับ ก็ได้แก่ระดับพื้นฐาน คือให้บริการสะดวกรวดเร็วเข้าถึงง่าย ระดับต่อมาคือระดับก้าวหน้า คือเพิ่มเติมนวัตกรรมและเทคโนโลยีให้การบริการ และระดับสุดท้ายคือระดับเป็นเลิศ คือเพิ่มเติมนวัตกรรมและเทคโนโลยีสำหรับให้บริการด้วยระบบดิจิทัล สะดวกทุกที่ทุกเวลาครับ